ก็มันก็เกรงๆนิดนึงตอนแรก เพราะว่าแบบไม่ค่อยคุ้นกับบรรยากาศ เพราะว่าเราไปอยู่กับแก๊งผู้ชายซะเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็โชคดีที่ได้เวิร์กช็อปกับน้องปันปันก่อนกับแพรวก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็มีแบบละลายพฤติกรรมนิดหน่อย
มันมีความยากยังไงในการเข้า character ตัวละคร กับพี่สาย
สำหรับอินดี้อ่ะไม่ได้รู้สึกว่ายากมาก เพราะว่า อาจจะด้วยความแบบ มีความใกล้ตัวบางอย่างที่แบบเป็นเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับขับมอไซค์เกี่ยวกับอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบไม่ได้ปรับตัวยากมาก
เมื่อกี้เห็นบอกว่าแบบต้องจัดการกับน้องแพรวอะไรเงี้ยในเรื่องอะนะ
ครับ
เรื่องเห็นเราฟัดฟันสนุกกันขนาดไหนในการถ่ายทำ
คือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเรื่องมายาทุกคู่จะดราม่ามีปัญหามีอะไร แบบทุกคนเลย แต่พอเราอ่านไปแล้วเราเจอกับแบบเวลาอินดี้เจอตัว เจอกับแพรวอ่ะ มันจะมีความแบบดราม่าคือหายไปเลย ตีกันแบบไม่สนใจว่าใครจะทำอะไร มันก็จะเป็นอีกมูดหนึ่งเหมือนเป็นแบบว่าแวะให้คนหายใจจากดราม่าหน่อย
ถ้าเป็นความเป็นอินดี้ที่มอง บทละคร มองเขามันจะมาแตกต่างไหม
กับตัวเรา
กับตัว
กับตัวเรา
ไม่ค่อยครับ ไม่ค่อยมีบางมุมเฉยๆที่รู้สึกว่ามันต่างบ้างกับ ต่างที่ก็คือ อาจจะเรื่องที่ปัญหาที่เราเจอหรือว่าเราช่วยตัวนางเอกเขาอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่ในจริงๆในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้เจออะไรพวกนี้อยู่แล้ว
มันคล้ายเหมือนเวลาตัวละครอลันมองเจฟไหม
ไม่เลย
ไม่เลยคนละเรื่องเลยใช่ไหมต้องอีกมูดหนึ่งเลย
ไม่เลย ใช่ ใช่ อันนี้มันเป็น เพื่อนรัก ตั้งแต่เด็ก อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเพื่อนจากเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนจนแบบดูแลกันจนแบบรักเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เหมือนกับเจฟอลันเลย
สนุกไหมที่สายการมาเล่นในการมาเล่นซีรีส์นี้กับพี่สาย
ก็สนุกครับสนุกดีเพราะว่ามันก็เหมือน เราก็ได้เล่นบทอะไรใหม่ๆได้เจอกับตัวละครใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
ช่องใหม่ๆสำหรับพี่สาย
อะไรนะครับ
ช่องในซีรีส์เรื่องนี้สำหรับพี่สาย
สำหรับผมในเรื่องนี้เหรอฮะ ยังไงดี
ความแปลกใหม่ที่เราจะต้อง
ใหม่ๆที่เราเจอ
เรียนรู้กับมันกับซีรีส์เรื่องนี้
เรียนรู้กับมัน อย่างที่บอกว่าบางอย่างมันไม่ได้ไกลตัวมากอะฮะก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่มันจะต้อง ลงไปลึก กับการศึกษาตัวละครอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันก็จะมีปัญหาบางอย่างที่เราก็ต้องคิดว่าแบบถ้ามันหนักขนาดนี้เป็นอินดี้จะทำยังไงอะไรเงี้ย
ต้องเล่นกับรุ่นใหญ่ๆหลายคนเหมือนกันเป็นไงพี่สายได้เรียนรู้ได้อะไร
จริงๆต้องบอกเลยเรื่องนี้ผมเจอนักแสดงน้อยมาก
เอาจริงเหรอ
ใช่ผมแทบจะเป็นแบบเบื้องหลัง ของตัวเมย่าอ่ะ คอยดันคอยแบบคอย support เขาอยู่ข้างหลังมากกว่า
แต่ในเรื่องคือเจอพ่อเมย่าแน่
เจอแน่ๆครับ
เป็นไงฮะ
ก็
ในการทำงานกับพี่
เจอก็ไม่ได้คุยด้วยซ้ำเหมือนเจอผ่านๆเจออะไรเงี้ยเฉย
ไม่ได้มีสิ่งที่ต้องไปปะทะหรือว่าอะไร
ๆใช่ครับตัวอินดี้ไม่ได้ในเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าคนอื่นเขามีปัญหามีอะไรหมดตัวอินดี้ไม่ต้องไปปะทะกับใครเลย ใช่ปะทะกับแพรวอย่างเดียวครับผม
มาอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
พี่เบส
ครับผม
ตอนนี้ไป EP ไหนแล้วพี่สาย
ตอนนี้ EP 4 แล้วก็ เสิร์ฟหวานละจากขมกลับมาหวาน ก็รอดูต่อไปเพราะว่า มันยังอีกยาวไกล
เป็นไงบ้างสำหรับพี่สายสำหรับซีซั่น2สำหรับเบส
ก็สนุกครับสนุกรู้สึกว่า สนุก กว่า ตั้งแต่การทำงานแล้วสนุกกว่าตอนที่เป็นซีซั่น1เพราะว่าเรื่องราวมันเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ ตัวอลันได้มีมุมอื่นๆได้เล่นมากขึ้น
แสดงว่าตัวอลันมีหลายช็อตมีหลาย layer ที่จะต้องเล่นใน
ใช่ครับในซีซั่น2เพราะว่าจากที่อลันจะกลายเป็น คนที่คอย support น้องเฉยๆหรือคอยตามแก้ปัญหาให้น้องๆหรือแบบมึนๆอะไรเงี้ยซีซั่นนี้อลันจะเป็นคนที่ ลงไปจัดการด้วยตัวเองแบบจริงจัง แก้ปัญหาเองโดยที่ไม่ปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสิร์ฟหวานขนาดไหน
เวลาหวานมันก็หวานมากอ่ะแต่เวลาขมก็แบบ
ผมปี
ขมปีอยู่ เออ ก็ มามีน้องพลเขาก็จองหัวผมอยู่ <laughs> กากบาทหัวผมอยู่ก็ แต่พอเสิร์ฟหวานเขาก็โอเค อ่า ใช่ แต่ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะว่า ในซีซั่นนี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่คู่ผมมันเป็นทุกคู่ใช่หลายรสครับผม รอดู
ความเข้มข้นที่จะมีต่อไปใช่ไหมจาก EP 5 EP 6ไปเรื่อยๆเลย
มันจะเป็นความเข้มข้นที่ ทุกคนคิดไม่ถึงด้วย
คุณคาดเดาไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ว่าใครจะไปเข้มทางไหนใครจะไปหวานใครจะไปขมทางไหน
อย่างคู่เรานี่จะมีกลุ่มอีกไหมฮะ
มี ปัญหาชีวิตคู่
สลับไปสลับมาเหรอ
สลับไปสลับมา
ไบโพล่า
ใช่ ครับผม
เป็นไงกับการที่ต้องทำงานไอ้ความกระแสที่เข้ามาเรากับความทุ่มเทที่เราทุ่มเทไปกับซีซั่นสอง
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบสนุกไปกับมันชอบในซีซั่น2อะไรเงี้ยครับก็ หายเหนื่อยอืม
ถ้าเปรียบเทียบระหว่างซีซั่นแรกกับซีซั่นสองในความรู้สึกของพี่สายเป็นไง ความรู้สึกที่กระแส
ในซีซั่นแรก ผมว่าทุกคนอาจจะสนุกกับการที่ เคยอ่านนิยายหรือว่าอาจจะเป็นการที่ซีรีส์ที่มันน้อยคนที่จะเห็นเกี่ยวกับแข่งรถแข่งอะไรเงี้ยครับ แต่พอเป็นในซีซั่น2อย่างที่บอกว่ามันมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมจากการที่นอกจากการแข่งรถกับ พลังวิเศษที่มันอัปเกรดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องราวที่มันเข้มข้นมากขึ้น
ฝากอีกทีพี่สาย
ครับผมก็ฝากPit Babe 2ครับผม
มายา
แล้วก็มายาด้วยแล้วก็ มาทางมายาก็ติดตามได้ทุกวันพุธครับเวลา 2 ทุ่มทางวิวครับผมแล้วก็ Pit Babe 2ทุกวันศุกร์ครับ 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวันแล้วก็เวอร์ชัน uncut ครับผมติดตามได้ครับ
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ